เป็นเหตุการณ์สลดนะที่เกิดขึ้นที่ประเทศอินเดียนะคะ เป็น เหตุดินถล่มครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า 123 รายด้วยกันค่ะ
อืม
โดยมีรายงานนะคะว่าบริเวณดังกล่าวที่เกิดดินถล่มนี้นะคะ มีอย่างน้อยที่เกิดขึ้นแล้ว 3 ครั้งด้วยกันแน่นอนว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะ 3 ครั้งนะคะแล้วก็ส่งผลทำให้สะพานข้ามแม่น้ำพังทลายค่ะ
อืม อืม
จากเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตนะคะ 123 รายค่ะ ตัวเลขก็อาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ได้นะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะนะคะ ช่วง ประมาณสายๆนะคะ ตามเวลาในประเทศไทยนะ แล้วก็ยังมีผู้คนอีกประมาณ 100 คนที่ยังติดอยู่นะคะ ซึ่งพื้นที่นี้ทางหน่วยงานฉุกเฉินนะได้มีการ เข้าไประดมกำลังการช่วยเหลือ แต่ว่าบางจุดอ่ะมันแคบมากคุณแม่ แล้วมันยังเข้าไปไม่ได้นะคะ ส่วนปฏิบัติการทางอากาศก็ต้องมีการเลื่อนออกไปด้วยนะคะ เนื่องจากว่าฝนตกลงมาอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะทำให้เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปบางจุดได้นะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ
อืม
จัดกำลังทางเจ้าหน้าที่ทหารมากกว่า 200 นายค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือเหยื่อผู้ได้รับผลกระทบนะคะ ส่วนโรงพยาบาลท้องถิ่นนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรักษาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่อีกกว่า 100 คนด้วยกันนะคะ ส่วนผู้ประสบภัยตอนนี้มีมากกว่า 3,000 คนคุณแม่นะคะเยอะมากนะคะแล้วก็ถูกย้ายตัวไปที่ค่ายบรรเทาทุกข์นะคะ
อือหือเยอะนะอืม
ที่มีอยู่ 45 แห่งแล้วนะคะ หลายพื้นที่ยังคงมีการประกาศเฝ้าระวังค่ะ แล้วก็คาดการณ์ว่านะคะ จะมีฝนตกลงมาอย่างหนักอีกนะคะ ยังไม่หยุดตกง่ายๆนะคะ โดยทางนายกรัฐมนตรีของอินเดียค่ะ
อืม
ได้มีการให้คำมั่นสัญญานะคะ ว่ารัฐบาลกลางนะจะมีการช่วยเหลือในเรื่องของการบรรเทาทุกข์นะคะ แล้วก็มีการมอบเงินชดเชยเยียวยานะคะ 200,000 รูปีก่อนนะ หรือประมาณ 85,000 บาทไทยนะคะ ให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ แล้วก็มอบอีก 50,000 รูปี หรือว่าประมาณ 21,000 บาทนะคะ ให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ เหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุดที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ในพื้นที่ของอินเดียนับตั้งแต่ปี 2018 มาเลยนะ